การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ แปดร้อยสามสิบสอง Sky Slicer ด้วยเลือดที่เหลืออยู่ สองร้อย ล้านของฉางเย่นั้น เขาจึงเริ่มเข้าโจมตีบอสที่ยังเหลือเลือดอยู่อีก สองร้อย ล้านเท่ากัน แต่พลังโจมตีของทั้งสองฝั่งไม่ได้เท่ากันเลย ใช้เวลาไม่นานก่อนที่ฉางเย่จะสามารถฆ่าบอสลงได้ในที่สุด ไอเลสได้ร้องออกมาแล้วก็ล้มลงไปกองที่พื้น มีของจำนวนมากได้ drop ลงมาด้วย ติง Demonic Commander ไอเลสได้ถูกกำจัดแล้ว ติง คุณได้รับ เอช พี สามหน่วย ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ ยินดีกับเซิร์ฟเวอร์จีนที่ทำการป้องกันการรุกรานได้สำเร็จ เฮ้ย พวกเรารวยแล้ว เป็นธรรมดาที่ Little Snow จะถูกปล่อยออกมาจากการโดนขังในตอนที่บอสตาย และเมื่อเห็นของที่บอส drop ลงมาตรงหน้า ก็ทำให้ตาของเธอเป็นประกายขึ้นมาทันที เธอได้เข้าสู่โหมดหน้าเงินอีกครั้งแล้วในตอนนี้ นี่ หยุดฝันเฟื่องได้แล้ว แล้วก็เก็บของซะ ฉางเย่หัวเราะออกมา แล้วก็รีบเก็บของที่อยู่บนพื้น หลังจากที่บอสได้ตายลงไป การต่อสู้ก็ได้จบลง จุดวาร์ปเองก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ส่วนคนที่ตายไปก็ใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาทีเพื่อจะวิ่งกลับมาที่ศพของบอส ดังนั้น ฉางเย่และลิตเติ้ลสโนว์เลยไม่มีเวลามาดูของ มันจะฉลาดกว่าถ้าเก็บของพวกมันไปทั้งหมด แน่นอนว่าในตอนที่ทั้งสองคนเก็บของจากพื้น คนอื่นๆก็รีบเข้ามา แต่น่าเสียดาย ตอนที่พวกนั้นมาถึง ทั้งคู่ก็เก็บของไปจนหมดแล้ว ดังนั้นผู้เล่นจึงทำได้แค่ถอนหายใจออกมาก็เท่านั้นเอง แน่นอนว่าในเมืองหลักนั้นไม่ให้มีการ พี วี พี ใดๆเกิดขึ้น ฉางเย่ แกไม่ใช่คนเดียวที่จัดการบอสนี่ แชร์ของมาด้วย เราเองก็โจมตีมันเหมือนกันนะ ทรงสิวหัวพูดขึ้นมา ใช่ใช่ถูกต้อง เราเองก็มีสิทธิ์ได้ของด้วย หืม ถ้าไม่มีพวกเรา นายคงสู้กับบอสไม่ได้เลยสักนิด แน่นอนแหละ คนจาก Eternal Flame เริ่มร้องออกมา ไม่มีใครโทษได้หรอกที่พวกนั้นทำตัวแบบนี้ อุปกรณ์ระดับ Ascended นั้นมีค่าอย่างมาก มันไม่ใช่ของที่ซื้อได้ด้วยเงิน ใครก็ตามที่สู้กับแองกัสมาจะรู้ดี พลังของบอสระดับ Celestial นั้นน่ากลัวอย่างมาก ถ้าไม่มีอุปกรณ์ระดับ Ascended ครบเซต ก็ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่จะสู้กับบอสระดับ Celestial ได้ ฉางเย่ก็ได้แต่หัวเราะออกมาและพูดขึ้น นี่ พวกนายไม่คิดหรอว่าทำตัวตลกไปหน่อย ห่วยชะมัดเลย หยุดทำให้ตัวเองอับอายได้แล้ว ถ้าอยากอับอายมากกว่านี้ ให้ฉันสั่งสอนให้ไหม ไปเจอกันที่ Hovering Amphitheater ก็ได้นะ ฉางเย่ แกระวังตัวไว้ดีๆเถอะ Lone Desert Smoke เอาไปทั้งหมดไม่ได้หรอกนะ มันเป็นของทุกคน ไม่ใช่แค่ของ Lone Desert Smoke ของแกเท่านั้น ซ่งสิวหัวพยายามที่จะให้ผู้เล่นคนอื่นๆนั้นโกรธฉางเย่ไปด้วย ถ้าผู้เล่นคนอื่นๆไม่ช่วยอะนะ กิลของพวกแกคงรอดไปไม่ได้ตั้งแต่ระลอกแรกหรอกนะ เฮ้อ พูดได้ก็พูดไป ไม่ใช่ว่าความพยายามของทุกคนจะไร้ค่านี่ อย่างแรกทุกคนสู้เพื่อเกียรติของจีน อย่างที่สองทุกคนสู้เพื่อไม่ให้โดนลด อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอย่ามาคิดว่าตัวเองเป็นพ่อพระเลย นิสัยอย่างแกเป็นไม่ได้หรอกนะ ไม่ใช่เลยแหละ แกไม่มีสิทธิ์พูดแทนคนอื่นด้วยซ้ำ ฉางเย่นั้นก็เริ่มหมดความอดทนพร้อมกับมองไปที่อีกฝ่ายด้วยความไม่พอใจ หุบปาก หยุดบ่นได้แล้ว ถ้าแกอยากพิสูจน์อะไรให้ไปที่ Hovering Amphitheater ไม่งั้นก็ไปไกลๆตีนฉันเลย ฉางเย่เริ่มแสดงออกถึงความไม่พอใจออกมาบนใบหน้าของเขา ซ่งสิวหัวนั้นโกรธจนหน้าซีด แต่ก็ไม่กล้าที่จะไปสู้กับฉางเย่ที่ Hovering Amphitheater ถ้าเขาโดนฆ่าในสนามต่อสู้ เขาจะเสียเลเวล ตอนนี้การเก็บเลเวลมันยาก ซ่งสิวหัวไม่กล้าพอที่จะรับคำท้าหรอกนะ <laughs> ผู้เล่นคนอื่นต่างก็หัวเราะและส่งเสียงเชียร์ฉางเย่ซ่งสิวหัว ตอนนี้น่ะคือเจ้าชายติดโรค ไม่มีใครในเซิร์ฟเวอร์ไม่รู้เรื่องนี้ หลังจากมารวมตัวกันที่ Holy City ฉางเย่ก็เริ่มแจกจ่ายของให้กับพวกของตัวเอง ไอเลสนั้นถือว่าเป็นบอสตัวสุดท้ายของการบุก ดังนั้นมันจึง drop ของที่ทรงพลังออกมาจำนวนมาก นอกจากอุปกรณ์ระดับ Ascended สิบห้า ชิ้นแล้ว ยังมีอุปกรณ์ระดับ Holy อีก ยี่สิบแปด ชิ้นด้วย มีของอย่างพวกหนังสือ skill เอส พี แล้วก็ Aura Stone Level แปด Gemstone อีกทั้งยังมี Normal Demonic Pearl ด้วย นอกจากเครื่องประดับแล้ว ฉางเย่ได้ใส่ของระดับ Ascended ครบเซตแล้วด้วย ตอนแรกเขาไม่อยากได้อุปกรณ์ที่บอส drop ลงมาเท่าไหร่ แต่หลังจากที่แบ่งของกันแล้ว เขาก็พบว่ามีดาบสองมือที่บอส drop เอาไว้ ซึ่งนั่นก็ไม่มีใครเอาไปเลย Little Snow และกาลิเลโอนั้นได้อุปกรณ์ระดับ Ascended ไปแล้ว ตั้งแต่ที่เอาชนะแองกัสได้ ส่วนคนอื่นก็ใส่ดาบสองมือไม่ได้ ดังนั้นฉางเย่เลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเก็บดาบนี้ไว้ในช่องเก็บของของเขา มันก็ไม่ได้แย่นะ เพราะฉางเย่สามารถใช้อาวุธนี้ไปตีบวกอุปกรณ์เขาได้ ขวานที่เขาถืออยู่ตอนนี้เป็นของเลเวลสองร้อยอยู่แล้ว หลังจากที่แบ่งอุปกรณ์กันเสร็จ มันก็ได้เวลาสำหรับไอเทมที่เหลือนั่นก็คือ เอส พี เพราะฉางเย่นั้นเพิ่งเรียนสกิล Rock Solid ดังนั้นเขาจึงต้องการ เอส พี เพื่ออัปเกรดสกิลนี้ ฉางเย่จึงเอามันมาหนึ่งอัน พร้อมกับ เอส พี บวกสามที่ได้มาตอนฆ่าบอส แล้วก็รวมกับ เอส พี ที่เขาเพิ่งได้มา เขาได้เพิ่มเลเวลสกิลใหม่ให้เป็นเลเวลแปด หลังจากที่กดใช้สกิลแล้ว เขาได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และต้านทาน damage อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกอย่างนะ ไอเลสยัง drop Forbidden Scroll มาสองอันด้วย Forbidden Scroll ทั้งสองอันนั้นเป็นแบบ เอ โอ อี อันแรกมีชื่อว่า Absolute Zero ส่วนอีกอันมีชื่อว่า Doomsday's Natural Disaster ทั้งสองอันนั้นมีเอฟเฟกต์เหมือนกัน คือลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีเป็นเวลา สามสิบ วินาที ในระยะ สี่ กิโลเมตร ลดเลือดน้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่อวินาที สูงสุดอยู่ที่ สามแสน ผู้เล่นสามารถใช้มันได้เมื่อเลเวลถึง สอง ร้อย คัมภีร์สองอันนี้ถือว่าเป็นของตอบแทนที่ฉางเย่ได้ใช้ Eclipse แล้วก็ Reaper's Descent ไป แต่เขาก็ยังเสีย Stuttering Focus ไปด้วย ถึงยังไงมันก็คุ้มกับการใช้ Stuttering Focus แลกกับของทั้งหมดที่พวกเขาได้มา ฉางเย่มองไปที่ Snow Seeker เธอเองก็ใช้ Forbidden Scroll ไปอันนึง แต่เธอไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลย พูดเลยว่าทำอะไรก็ต้องได้รับผลตอบแทน เพราะพวกเขาทำการสู้กับกองทัพปีศาจ พวกเขาจึงไม่โดนหัก อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นของจีนนั้นก็ได้เรื่องนี้เป็นผลตอบแทนแล้ว สำหรับหนังสือ skill ฉางเย่ได้มาหนึ่ง skill นั่นก็คือ Sky Slicer Sky Slicer ฟันเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาที เป็นเวลา สิบ วินาที ระหว่างการใช้ skill ไม่สามารถใช้ skill อื่นได้ ไม่งั้น skill นี้จะถูกยกเลิก skill นี้ใช้กับอาวุธระยะใกล้ ใช้ค่าความคลั่ง หนึ่งร้อย หน่วย cooldown ห้า นาที หืม skill นี้ก็เหมือนกับ skill ของบอส skill นี้จะถูกขัดจังหวะได้อย่างง่ายๆ ถ้าใช้กับผู้เล่น มันจะถือว่าเป็นการโจมตีธรรมดาเท่านั้น แต่ถ้าใช้ skill นี้ได้โดยไม่โดนขัดจังหวะแล้วก็ เป้าหมายจะได้รับ damage อย่างมหาศาล เป้าหมายที่ดีที่สุดที่ผู้เล่นจะใช้ skill ใส่ได้ก็คือ monster monster กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่มี skill จำกัดการเคลื่อนไหว ถึงแม้จะมีแต่ผู้เล่นก็แค่ให้มันใช้ skill debuff นั้นออกมา ก่อนที่จะใช้ Sky Slicer แม้ว่า cooldown ห้า นาทีนั้นจะดูนานไปนิด แต่ damage ที่ skill นี้ทำได้นั้นก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ดี สุดท้าย บอสเองก็ยัง drop normal demonic pearls มา เจ็ด ชิ้น แต่ละอันนั้นเพิ่มโอกาสรวมอุปกรณ์สำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่แบ่งของกันแล้ว ฉางเย่ก็ได้ยุบปาร์ตี้ และให้ทุกคนไปทำธุระของตัวเอง ถ้าพูดถึงตอนนี้แล้วก็ Demonic Invasion ครั้งที่สองจะเข้าโจมตีผู้เล่นอีกครั้งในหนึ่งเดือนต่อจากนี้ ดังนั้นทุกคนจึงต้องพยายามเก็บเลเวลและเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง การเลเวลถึง สองร้อยสิบห้า คือเรื่องสำคัญที่สุดของทุกคนในตอนนี้ อันที่จริง ถ้าผู้เล่นส่วนมากเลเวล สองร้อยสิบห้า มันก็จะยังมีผู้เล่นเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คนในตอนที่สู้กับบอสตัวสุดท้าย การต่อสู้ก็คงไม่ได้ตึงเครียดเท่าไหร่ ผ่านไปสักพัก ฉางเย่ก็เลือกเอาอาวุธใหม่ออกมานั่นก็คือ Frost Destroyer's Blade นำออกมาจากช่องเก็บของเพื่อตีบวกให้กับขวานที่เขามี Frost Destroyer's Blade Ascended Two-Handed Attack สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ Attack Interval สามจุดแปด วินาที ดี พี เอส หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม Level แปด Socket หนึ่ง Level แปด Socket สอง เมื่อสวมใส่จะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาส Critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโจมตีเป้าหมาย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage เป็น damage น้ำแข็ง เลเวลที่ต้องการ สองร้อยสี่สิบ ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง สามสิบ เลเวล หลังจากที่ฉางเย่เอา Frost Destroyer's Blade และขวานที่เขาใช้อยู่ใส่ลงไปใน Tesseract ฉางเย่ก็ได้รับการแจ้งเตือนขึ้นมา ติง คุณกำลังจะรวม Frost Destroyer's Blade กับ August the Destroyer's Blade อัตราสำเร็จของการรวมดาบและขวานนั้นต่ำ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ดาบในตอนที่ทำการรวมสำเร็จ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ขวานในตอนที่รวมสำเร็จ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกให้รวมแบบไหน ในตอนนั้นเอง ฉางเย่ก็ใส่ Normal Demonic Pearl เข้าไป แล้วก็ได้รับการแจ้งเตือนขึ้นมา คุณได้ใส่ Normal Demonic Pearl หนึ่งชิ้น อัตราสำเร็จของการรวมจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการต่อหรือไม่ คุณได้เลือกผสมแบบให้ได้ขวานออกมา ดำเนินการ กำลังดำเนินการ ติง คุณได้ทำการรวม และก็ได้ Frost Destroyer's Blade อัปเกรดบวกหนึ่ง Frost Destroyer's Blade อัปเกรดบวกหนึ่ง Ascended Two Handed Attack ห้าหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง Attack Interval สามจุดแปด วินาที ดี พี เอส หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า Level แปด Socket หนึ่ง Level แปด Socket สอง เมื่อสวมใส่เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาส Critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโจมตีเป้าหมาย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการโจมตีแบบน้ำแข็ง อีกทั้งเมื่อโจมตีด้วยการโจมตีธรรมดา มีโอกาสที่คุณจะทำ damage เป็น แปด เท่าจากเดิม เลเวลที่ต้องการ สองร้อยสี่สิบ ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง สามสิบ เลเวล โชคร้าย ถ้ามีขวานระดับ Ascended เหลืออยู่ ฉางเย่จะใช้ Demonic Pearl เพื่อให้มั่นใจว่ามีโอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะบวกให้ได้ถึงบวกสี่ แต่อัตราการได้รับขวานระดับ Ascended อีก สาม อันนั้น ยังต่ำกว่าการได้ขวานระดับ Celestial มาอันเดียวอีก แทนที่จะไปคิดแบบนั้น มันจะฉลาดกว่าถ้าฉางเย่โฟกัสไปกับการหาของระดับ Celestial ยังมีการบุกจากปีศาจอีกตั้งหกครั้งแน่ ผู้เล่นที่อยู่ในเมืองหลักมีสิทธิ์เข้าไปสู้กับเคนแซก บอสระดับ Celestial ถ้าเขาโชคดี เขาอาจจะได้รับอาวุธระดับ Celestial จากเคนแซกก็ได้ใครจะรู้ หลังจากการบุกครั้งแรกจบลง นอกจากจีนแล้ว ที่อื่นๆต่างก็โดนปีศาจยึดไปหมด มันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ยังไงซะผู้เล่นก็ไม่รู้ข้อมูลและความแข็งแกร่งของ monster มาก่อน ถ้าฉางเย่ไม่ใช้ Gate of Hell จีนก็คงไม่รอดจนถึงระลอกที่เก้า แม้ว่าจะรอดไปได้ แต่ก็ต้องโดนจัดการในระลอกที่สิบอยู่ดี แน่นอนว่าผู้เล่นสามารถเพิ่มเลเวลได้ เพื่อเตรียมรับมือกับการบุกครั้งหน้า ถ้าเลเวลของ monster ไม่เปลี่ยนไป จำนวนผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบจากฟังก์ชันเลเวลก็จะน้อยลงอย่างมาก ดังนั้นถ้าพวกเขายื้อไว้ได้จนระลอกที่สิบ พวกเขาก็มีโอกาสสูงที่จะจบการบุกรุกของปีศาจได้